รู้กันยัง เปิดประวัติหนุ่มเสียงใสหวานใจแฟนๆ อองรี proxie อองรีออสการ์เอ็ดเวิร์ด วัตตาเศษหนุ่มลูกครึ่ง3สัญชาติ ไทย จีน และอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2547 ปัจจุบันอายุ 19 ปี อองรีเนี่ยเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็ก เนื่องจากคุณแม่เนี่ยเป็นนางแบบ โดยตอน 8 ขวบเนี่ยก็ได้เล่นซีรีส์แล้ว อองรีเนี่ยก็ยังมีผลงานการเดินแบบและถ่ายโฆษณาอีกด้วย และหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักอองลีตอนที่ยังเป็นหนุ่มน้อยม.4 เจ้าของช่อง YouTube อองลีฟรีไทม์อองลีเนี่ยยังสามารถเล่นรูบิก เล่นกีตาร์แล้วก็เล่นมายากลไพ่ แล้วก็ยังเป็นนักบาสโรงเรียนอีกด้วย ซึ่งจุดเริ่มต้นในการทำ YouTube จริงๆ ของอองรีเนี่ยก็คือการทำช่องรูบิกแต่ก็เลิกไป ก็เลยหันมาทำช่องใหม่เพราะอยากเห็นว่าว่างๆเนี่ยอองรีทำอะไรบ้าง ด้วยความที่ชอบร้องเพลงและเต้นเนี่ยอองรีก็ได้มาออดิชั่นในรายการ The Barter Thailand เพื่อเดินตามความฝันในการเป็นศิลปิน จนได้เป็นหนึ่งใน 6 คนสุดท้ายของรายการ พร้อมเดบิวต์เป็นศิลปินในนามวง Proxie ที่ได้โชว์เสน่ห์แพรวๆให้เราได้ดูกัน การร้องเพลงของอองลีเนี่ยมีเสียงหวานนุ่มละมุนหู บวกกับการเต้นเท้าไฟ ก็ต้องบอกเลยว่าอองลีเนี่ยขโมยใจสาวๆ และโดนตกไปตามๆกัน ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ